ทุกคนครับตอนเนี้ยสามดาบโซโลกำลังถูกปรับใหม่แล้วในอัปเดตหน้านะครับผมนะอันไม่รู้อัปเดตหน้าเปล่านะครับนะแต่ว่ามีข่าวจากแอดมินมาก็คือจะปรับปรุงนะครับนะ rework พวกดาบต่างๆหมดเลยนะครับนะเกือบหมดเลยหรือว่าอาจจะหมดเลยแหละนะครับนะแล้วก็พวก Fighting Style ด้วยในอัปเดตต่อๆไปในอนาคตประมาณนี้นะครับแต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะถ้าเกิดกดไลค์กดติดตามแล้วขอบคุณมากๆนะครับผม
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม อ่านี่ก็เป็นทวิตเตอร์ในส่วนของ แอดมิน ไอ พี Inda นะครับแล้วก็ที่ประกาศว่าอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรใน Two Triple Katana หรือว่า สาม ดาบโซโลเนี่ยที่จะทำให้เราหลายคนใช้มากขึ้นนะครับนะก็มีหลายๆคนเนี่ยเดากันไว้เยอะมากนะครับนะซึ่งในอนาคตเนี่ยสามดาบโซโลก็อาจจะถูกปรับปรุงไปก็ว่ากันไปเนาะประมาณนี้นะครับซึ่งไอโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับไอเจ้าดาบเนี่ยมันเป็นดาบที่โอ้โหผมบอกเลยว่ามันเป็นดาบที่อยู่ตั้งแต่ยุคอัปเดตเก้านะครับนะถ้าเกิดใครที่เล่นทันยุคอัปเดตเก้านะผมบอกเลยว่าคุณแม่งโคตรตำนานเลยจริงๆนะครับนะยุคไอสามดาบโซโลนั่นคือ เป็นยุคที่สามดาบโซโลยุคนั้นโหดสุดแล้วเพราะตอนนั้นยังไม่มีหนวดดำไม่มีผลตื่นอะไรเลยนะครับนะเล่นกับผลสปริงผมจำได้เลยก็ผลสายฟ้าผลหมีโอ้โหแม่งโคตรคิดถึงช่วงเวลานั้นเลยว่ะเออนะครับนะโอ้โหช่วงนั้นคือแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะสามดาบนะครับนะจนมาพอมันมีผลตื่นเข้ามานะครับนะบวกกับว่าผลตื่นเข้ามาปุ๊บนะครับสามดาบมันโดน nerf นะครับแล้วก็มีโหนดดำมีอะไรดาบใหม่ๆเข้ามาก็เลยตกกระป๋องในที่สุดสำหรับเจ้าสามดาบนะครับและกลายเป็นดาบที่ตกกระป๋องไปเรียบร้อยนะครับนะทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยแทบจะไม่อยากทำด้วยซ้ำนะครับนะเออคือใครที่เกิดทันยุคอัปเดตแปดอัปเดตเก้าโอ้โหจะบอกเลยว่าตอนนั้นคือ on serv กัน ห้าหก ชั่วโมงเพื่อตามไอเพื่อหาพวกซังไดชิซุยอะไรเงี้ยมารวมเป็นสามดาบนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่มีใครอยากหาเลยนะครับเพราะดาบมันตกกระป๋องจริงๆนะครับนะดาบคือแบบไม่มีคนเล่นแล้วอ่ะนะครับมันมีอยู่แต่ว่ามันน้อยอ่ะน้อยมากนะครับมันเป็นดาบ mythical ที่โอ้โหตกกระป๋องจริงๆนะครับแล้วกูสงสารมากนะครับก็เดี๋ยวนี้จะเอามันมากลับมาเล่นล่าค่าหัวประมาณนี้นะครับผมคนกด subscribe ด้วยขอบคุณมากครับที่ชื่อช่องมาเด็กเอ๋ยขอบคุณครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าสามดาบเนี่ยมันจะล่าค่าหัวไหวอยู่ไหมวันนี้เล่นกับหมัดก๊อตนะครับผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเฮ้ยมีเจอ สิบเอ็ด เอ็ม ว่ะมาสู้ไหมโหยิงมาอย่างงี้ต้องสู้ละ สิบเอ็ด เอ็ม นะครับคนนี้ผลสายฟ้าด้วยไม่รู้ว่าเล่นสายอะไรปืนแน่เลยสายปืนแน่เลยดูทรงมาเจอสามดาบแล้วหน่อยสวนสวนจริงสวนจริงสวนจริงโอเคนี่ไงโดนด้วยโอ้โหเจอ dimension ทะลุมิติทะลุทะลวงอุ้ยหลบได้เฮ้ยปาดพายุไปโอ้พิวเนี่ยเล่นแบบโกพิวหน้าอยุธยา โอ้ยโอ้โหโดนว่ะแต่ผมไม่มี skill ต่ออ๋อสายดาบสายดาบเล่นชูซุยนะครับชูซุยสายดาบเล่นชูซุยสายดาบ ปึ๊บโอ้ยโอ้โหไม่ skill ต่อหรือมีไม่รู้มองไม่ทันนะครับเอ้าโถเอ้ยไม่ทันไม่ไม่โดนเรียบร้อยเอ้ยไม่ไม่ยังไม่ร้อยไม่โดน โอ้ยขอบูซี่หน่อยไม่ได้เลยเราพิวอ่ะเขาพิวมากนะครับการดักอะไรดีโอ้โหเป๊ะๆเลยเอ้ยเอ็กซ์โดนด้วยอือหือตามจับตัวยากเหลือเกินโอ้โหเค้นหนาด้วยตามจับตัวยากจังวะ เรียบร้อยโอเคตามจับตัวโคตรยากเลยนะครับแต่เขาเล่นเออ V V หนึ่งเนาะเออใช่ใช่ นะครับเราเราเราได้เปรียบว่าเราเราเล่น V สองเออดีดีครับคนไทยแน่นอน นะครับ ผมว่าคนไทยแน่นอนนะครับเล่นอย่างนี้ คนไทยแน่ๆเลยไม่รู้เหมือนกันว่าคนไทยป่ะนะแต่คือโอ้เล่นของมีโอไทยคนไทยเล่นละรอบนี้สเต็ปเขาพิ้วอ่ะซิกแซกไปมาเก่งมาก อืมจะดักจะดักผมจะดักซะหน่อย ดักด้วยพายุนะครับ เดี๋ยวจะเล่นแบบไม่ไม่กดไอ้คอนทูเมนค้างแล้วกัน นะครับเราได้ไม่ต้องเอาเปรียบเขาเกินไปเนาะ อุ้ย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  เอ้ยอะไรอ่ะใครมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โมจิตื่นมาจากไหน โมจิตื่นมาจากไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยป่าปื้มมาจากไหนเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวป่าปื้มมาจากไหน ป่าปื้มมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป่าปื้มป่าปื้มมาจากไหนอ๋อป่าปื้มเนี่ยป่าปื้มทำอย่างนี้ไม่ได้นะผมขอโทษนะป่าปื้มทำอย่างนี้ผมไม่ได้นะ ป่าปื้มทำอย่างนี้ไม่ได้นะป่าปื้มโอ้โหไม่อยากทำป่าปื้มเลยว่ะ นะครับเขาก็เป็นพี่ผมคนหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวรีตัวก่อนนะครับเปิดเผาตื่นอยู่โอเคเดี๋ยวกลับกลับมาสู้กับเขาแบบปกติละนะครับ เออ เอารอบนี้เขาเล่นดราก้อนไทเดนละ อู้ผมมงโดนไหมมงสดโดน อุ้ยโอ้โอ้โหดักเก่งว่ะ ดักเก่งมากนะครับเขาดักเก่งจริง โอ้ว่าละต้องเป็นคนไทยแน่นอนอืม แล้วก็ skill สด จังหวะนี้อุ้ยโดนแม่นว่ะ เออนี่ไงดักดักดักโอ้โหดักโดนละ <laughs> ดูดีใจดูดีดีใจวะเนี่ยเออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายละเอ้ยชิบหายละเอ้ยอุ้ยอุ้ยอู้โอ้ my god โอ้ยเกือบโอ้เขาเล่นดักแบบโคตรเก่งนะครับเอ้ยโอ้ยหลุดได้ว่ะมันโดนเฉียด โอ้ยโอ้ยโดนผลักโอ้เชียร์ละ แต่แล้วคนนี้เขาเล่นของวาร์ปแบบว่าเก่งมากประมาทไม่ได้เลย ยอดเลย เออเอาพายุขัดไปก่อนโอ้ โห วาร์ปทันได้แคปเลยว่ะ ไวมากปฏิกิริยาทำด้วยอะไรกันโคตรไวไอ้โดนโดนเฉียดอุ้ยมงไม่ทัน โอ้ my god โอ้โอ้ยเกือบโดนถ้าโดนผมเจ็บนะ โอ้ยอุ้ยโชคดีพายุขัดไว้ครับเนี่ยข้อดีสามดำมีพายุขัดเออโอ้ยมีพายุขัดที่ตาย <laughs> น่าจะตายเนี่ยเราเล่น combo เขาไม่ได้เขาเปิดเคนเป็นครับ ต้องหาหาเคนเขาแตกไม่รู้หาได้ยังไง เนี่ยเอ้ยเนี่ยเล่นต่อได้อยู่เขาเขาปิดเคนนะครับคือเขาเปิดปิดเคนชัดเจนเลยเอ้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 ยเคนเคนขอร้องเคนอุ้ยเคนเขาจ่อเคนว่ะเชียร์เขาจ่อเคนนะครับจ่อเคนรอบนี้ผมไม่เล่นกด C ค้างด้วย เพื่อความเท่าเทียมไงเออนะครับเอาเพื่อความเท่าเทียมเอาใจเขาหน่อยอุ้ยเชียเฮ้ยโห warp ออกเลยนะครับเขาเขาเล่นไวเล่นไวมากผมต้อง warp ออก ไม่งั้นนี่เรียบร้อย อุ้ยเปิดเคน เคนค่ายังมีอยู่ใช้โซ่ไปแล้วว่ะเฮ้ยได้ไหมอุ้ยโอ้เรียบร้อยโอเค จบสักทีนึงนะครับ โอ้โหโอเคเดี๋ยวว่าเขาเสียบหูฟังใหม่แล้วนะครับโอเคครับมาโอเคพร้อมนะครับคือสายหูฟังผมมันหลวมนะครับต้องคอยเอ่อปรับใหม่อยู่ตลอดนะครับว่าจะเปลี่ยนสาย ยู เอส บี ใหม่ละแต่อย่างเงี้ยไม่ไหวเหมือนกันนะโอ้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 เชี่ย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 เลงโงคุโอ้เลงโงคุเชียร์ละเชียร์ละเลงโงคุนะครับโอ้โหเคนหัวหายเลยเฮ้ยโอ้ยเกือบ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 เอ้ย combo อุ้ยไม่ได้ ไม่ทัน โอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้ยชิบหายละอุ้ยชิบหายละตายแน่เลยอุ้ยเกือบ เอ้ยโดน skill สด นะครับเราเน้นสดนี่คือชัดเลยเขาปิดเคนเล่นนะครับเปิดเคนเขาเปิดปิดเคนไง step เขานะครับ เอ้ยคนนี้โหดนะทำมันเล่นไหมครับเปิดปิดเคนหนาๆเนี่ย น่ากลัวนะเออเออโดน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 อุ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ไหมวะ ไม่ได้ปานี่ไปโอ้โหไม่โดน โอ้อย่านะเอ้ยเฮ้ยบูซี่ไปก่อนบูซี่ไปเอ้ยโดนโดนอุ้ยอย่าโลกอย่าโลกชิโหล ชิโหลอย่าโลกนะ โอ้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 ขอโทษครับเฮ้ยเจ็บว่ะเจ็บอือหือไม่โดนเอ้ย เออโอ้โหจังหวะหันหันมงสวนนะครับมงสด โอ้ยโคตรลุ้นลุ้นมาก อ๋อลุ้นเป็นบ้าเลยเว้ยมาไปรอบนี้โดนสามดาบว่ะโอเคจัดไป มีเคนด้วยอืม โอ้ยโหโดนพิษพิษเขา โอเคเจ็บ เฮ้ยแล้วเข้าไปโดนไหมเนี่ยเฉยเฮ้ยโดนโดนไม่โดนโอ้โหไม่โดนว่ะ เฮ้ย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 โอ้โหอันตราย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 นะครับโอ้โห skill สดโดนด้วยว่ะ เออเอาเอาไป เฮ้ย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 โดนโดนไหนวะ เฮ้ยชิบหายแล้ว หายแล้วอุ้ย ดีนะเขาล็อกไม่โดนโอ้ โหดีนะที่เคน โชคดีที่มีเคน เหมือนกับโชคดีที่มีเธอ อุ้ยหมงไม่ได้เออโดนหกพันแปดโอเคเจ็บแล้วก็ครึ่งหลอดครึ่งหลอดก็ไม่ได้เจ็บมากแต่เราอะเราอะโอ้ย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 อุ้ยโดนแล้วไหนวะอืมโอ้ เชียร์ละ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 ตุยแล้วนะครับตุยแล้วโอ้ยโอ้เขารู้จังหวะแบบเป๊ะมากแล้วผมจะเข้าไปดูดเข้าอะไรอะโอ้โหมัน สุดยอดจริงตัวนี้เขาเล่นผิวอะ เอ้ยโดนหน่อย skill สด เออมา warp มา skill สด เลยไง ตอนนี้อุ้ยโอ้โหโดน skill สดเหมือนกัน เออเรียบร้อยโอเคโอ้โหไม่ก็โคตรตึงอ๋อจะนอนรอบรอบท้ายอ่ะโอเคโอเค เอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวละเอ้ย อุ้ยโอ้ยโดนโดนเขาจ้วงจังหวะปิดเคนพอดี โอ้ไม่มี skill ต่อเว้ยจะกะจะสวนผมจะสวนนั่นหน่อย เอ้ยเชียร์ละ โอ้ยโดนตัดเคนโอ้โอเค skill สดอะไรยังก็ใช้ได้เหมือนเหมือนกันเฮ้ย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 ไม่นะโอ้แม่งเอ้ยจังหวะนิดเดียวจริงทุกคน โอ้ยโอเค จี จีครับผมจังหวะผิดพลาดไปนิดเดียวโอ้โหไม่ได้เลย อ๋อโอเคสู้ ยี่สิบหก เอ็ม อ่ะยี่สิบหก เอ็ม สู้อ๋อโอเคสู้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 อ่ะพอเล่นผลพระ เล่นผลพระเอ้ยเดี๋ยว โอเค ยี่สิบหก เอ็ม เล่นผลพระครับ โอเคเลย โอเคเลยเออ มาโอ้ยโซใส่ตัวซะหน่อยผมเล่น buff ที่ สาม เอ็ม นะครับอาจจะ น้อยกว่าเขานิดนึงโอ้ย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 เชียต่อยโคตรแรงต่อยโคตรแรงอุ้ยต่อยต่อยอุ้ยต่อยแรงมากต่อยแรงมาก ต่อยแรงมาก อุ้ยต่อยแรงมากโอ้โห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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยต่อยโคตรแรง เชี่ยเอ้ยต่อยโคตรแรงโอ้โห ขออนุญาตเปิดเกตเลยแล้วกันอุ้ยไม่โดนเฉียดไปได้ไง เออไอ้นี่ไปก่อน โอ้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 ตายอ้อยเชียละโอ้ my god โอ้ยผลพระแรงจังวะโคตรแรงเลย จี จี ไปโอเคขออีกรอบนึง จี จี ขอเกณฑ์ได้ป่ะเราอยากเอาอีกรอบนึงอ่ะวันมอวันมอขออีกรอบนึงโอเคอ่าได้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 มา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 เชียเอ้ยโคตรแรงเลยผลพระ แรงวะอ๋อเผาปลาแน่เลยนะครับว่าอยู่มันมันอึดๆวะผมว่าใช่ ผมว่าใช่แน่แล้วโอ้โหวิ่งโคตรไวเลย โอ้โหมุมกล้องมันขึ้นอ่ะเวลาผมจะปาดอ่ะผมแต่ผลพระมันชอบเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผลพระเออคือมันมันสู้ยากตรงนี้เว้ย เวลาแบบจะจะเข้าไปใช่ป่ะมันมุมกล้องมันจะชอบหันกลับเว้ยนะครับ มันเป็นอย่างเงี้ยผลพระผมเลยแบบอุ้ยเชียละ โอ้ ไอ้นี่เล่นเป็นด้วยนะครับผลสเต็ปผลพระไม่ธรรมดาด้วยอ้าวโดน เออเอาไปอีกเอาไปอีกเออ เอาว่าหลบดิครับรออะไรเอ้ยเดี๋ยวโดนอุ้ยดีนะมีไอ้นี่ผลักไว้เนี่ยทุกคนดูดิมันไม่ไปตามไอ้เนี่ยโอ้ยเวรกรรมละไอ้ผลพระนี่คือแบบโอ้ลำปาดโดนอีกโอ้โห ผลพระโอ้โหมาถึงตัวละแป๊บเดียวมาถึงตัวแล้วนี่ยังไม่ได้เปิดเผ่าตื่นเนี่ยน่ะโอ้โหตายห่าละทำไมเป็นอะไรวะเนี่ย เนี่ย <laughs> ทุกคนดูดิ <laughs> ขนาดแบบเมาส์ออกก็แล้วอะไรก็แล้วคือผลพระแบบ มันทำให้คอมโบยากกว่าผมพูดตรงๆนะ นะครับโอ้ยไม่โดนเลยนะครับแม่งเอ้ยผลพระเอาเฮ้ยใครมาอีกอะ โอ้ปากปื้มมาอีกแล้ว เดี๋ยวช่วยก่อน ป่าปื้มชอบ <laughs> ชอบเปิดไม่ดูเลยนะครับ ผมก็สู้อยู่ โอ้ ตายละ อ๋อ โอเค โมจิ โมจิตื่นไม่มี damage นะรอบนี้เขาเปลี่ยนให้ละนะครับ เฮ้ย โอ้เขาไวกว่าเว้ย เฮ้ย ไม่โดน เขาเล่นสายดาบนะครับ โอ้ หลบทันไหนก็ เอ้ย เอ้ย เขาไม่โดนอ่ะ เอ้ย โซกีต้าทำไมทีนี้ทีนี้ไม่โดนอ่ะลูก อ๋อ เผ่าอะไรวะ เผ่ามนุษย์ป่ะ เออ นั่นเหมือนน่าจะเผ่ามนุษย์เลย อุ๊บโอเคเรียบร้อย เอาอะไรอ่ะ อยู่ดียิงเรียกอย่างงี้ คือจะสู้หรือยังไงหืม จะสู้หรือยังไง จะสู้หรือยังไง จะสู้หรือ จะสู้หรือยังไงฮะ เรา skill ไม่มีด้วย อ่า ยังไง ได้เลย นายจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมนายจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม เอ้า มาโดนทีหลัง อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย มาโดนทีหลัง มาโดนทีหลังเรียบร้อย โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับนะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับนะชอบอย่างเงี้ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและเข้ามารับชมมากเลยนะครับผม อ่ะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ การเล่นเจ้าอ่าสามดาบโซโลนั่นเองนะครับนะสามดาบโซโลนะ ครับผมก็มีประมาณนี้ นะโอเค ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาบที่เล่นได้ผมว่าเล่นเล่นค่อนข้างค่อนข้างดีนะแต่ว่ามัน ไอมันยากไปหน่อยมันอาจจะไม่พิ้วเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาซัดปุ๊บมันก็จะมีติด delay นิดนึงนะครับมันอาจจะไม่พิ้วเท่าพวกไอ อย่างดาบอย่างอื่นสองดาบอย่างเงี้ยเออนะครับนะประมาณนี้นะอ่ะก็ก่อนรับชม <laughs> ไม่ใช่ก่อนรับชมดิก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายจ้ะ